คำที่หนึ่งขับถ่าย คำที่สองเนื้อสัตว์ คำที่สามสบาย คำที่สี่ดนตรี คำที่ห้าหวั่นไหว คำที่หกลำธาร คำที่เจ็ดตำรวจ คำที่แปดประวัติ คำที่เก้าหลงไหล คำที่10รถเมล์